ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มอบรางวัลครูขวัญศิษย์และรางวัลเสมาพิทักษ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้มีผลงานดีเด่นและสร้างคุณประโยชน์ต่อการศึกษา
คุณากรจำนวนสามคน
นายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มอบรางวัลครูขวัญศิษย์และรางวัลเสมาพิทักษ์ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
รางวัลครูดีเด่นจำนวน สิบหกคน และรางวัลครูขวัญศิษย์จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้าคน ซึ่งเป็นครูที่ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการระดับจังหวัด
โดยมีนางสาวชมัยพรอำไพจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายทรงศักดิ์โต๊ะทองศึกษาธิการจังหวัด
ในส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีครูที่ได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์
และหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธี
คน คือนายปรีดีพมรสูตรครูโรงเรียนบ้านนาวันเพียงอำเภอสามร้อยยอด
ที่ห้องประชุมเกาะหลักชั้นห้าศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้มีผลงานดีเด่นและสร้างคุณประโยชน์ต่อการศึกษา
ซึ่งนายปรีดีระบุว่า รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์
ซึ่งรูปแบบจัดพิธีเป็นไปอย่าง
สร้างความภาคภูมิใจในชีวิตของการเป็นครู
ภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้า
เป็นแรงบันดาล ที่ขอให้ครู
ตามแนวทางที่มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีกำหนด
อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีครูที่ได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์จำนวนหนึ่งคน
โอกาสนี้นายสุทินเจริญเหรียญ ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
คือนายปรีดีพมรสูตรครูโรงเรียนบ้านนาวันเปรียง
ยังได้มอบรางวัลเสมาพิทักษ์ของกระทรวงศึกษาธิการ
อำเภอสามร้อยยอด
ให้กับครูที่ได้รับการคัดเลือกสองคน
ซึ่งนายปรีดีพมรสูตรกล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง
ได้แก่นายศิลปินพรหมณี
ที่ได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์สร้างความภาคภูมิใจในชีวิตของการเป็นครู
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินกองอำเภอบางสะพาน และนายสุชาติหูทิพย์
และจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทำหน้าที่ของครู
ผู้อำนวยการโรงเรียนทับสแกวิทยาอำเภอทับสแก
เพื่ออบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป
เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติครูที่มีผลงานดีเด่น
โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยังได้มอบรางวัลเสมาพิทักษ์ของกระทรวงศึกษาธิการให้กับครูที่ได้รับการคัดเลือกสองคน
ในการส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา พร้อมกล่าวชื่นชมและแสดงความยินดี ครูที่ได้รับรางวัลทั้งสามคน สมิทรัตนสุตะ
ได้แก่นายศิลปินพรหมณีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินกอง
สรก รายงาน
อำเภอบางสะพาน และนายสุชาติหูทิพย์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับสแกวิทยา
ไปภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
อำเภอทับสแก
แต่ละที่มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีกำหนด
เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ที่มีผลงานดีเด่น ในการส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาพร้อมได้กล่าวชื่นชมและแสดงความยินดี
ทั้งนี้ รางวัลครู ดี เริ่มดำเนินการครั้งแรกในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
กับผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งสามท่าน
และปรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่